ฮัลโหล สวัสดีค่ะ <laughs> วันนี้วันอะไรนะคะพี่ตอก วันวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด สิงหา สองห้าหกหก เวลาประมาณเที่ยง สามสิบหก สามสิบเจ็ด นาทีนะคะ เราอยู่ที่จังหวัดระยอง แล้วก็
อำเภอบ้านค่าย
อำเภออะไรนะ
บ้านค่าย
บ้านค่ายจังหวัดระยอง ก็เมื่อวานนี้วิ่งอะไรฮูยาเสร็จก็วันนี้ถือโอกาสหยุดพักวันหนึ่ง แล้วก็เอ่อวันนี้เป็นการเขาเรียกนะคูลดาวน์เหรอ มาขึ้นเขามะเข้ม อาร์ตพามาขึ้นเขามะเข้มนะคะ อยู่แถวแถวบ้านใกล้ๆบ้าน อ่าเดี๋ยวใกล้ๆบ้านคือมาร์คจุดแถวแถววัดหนองพะวามาไม่ไกลนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกัน เดินขึ้นไปเพราะว่าจอดรถข้างล่าง แล้วก็ไปกันค่ะ เขาบอกว่าเท่าไหร่นะสองร้อยเมตรเหรอ ที่อาร์ตบอก เท่าไหร่
ถึงไม่ได้
เออว่ะ น่ากลัวมากเลย ไป น่ากลัวมาก
อันนี้เป็นทางที่ขึ้นมานะครับ แล้วก็จอดรถสองข้างทางเขาจะเขียนป้ายว่าจอดรถเขามะเข้มนะครับ
ฮัลโหล พี่ตอกอยู่ข้างหลัง <laughs> ไปไหนคะเฮีย
ขึ้นเขามะเข้มหน่อย
อ๋ออาจู วันนี้เป็นวันคูลดาวน์ของพี่ต๊อกค่ะ ของน้องสิบสี่โล น้องไม่ต้องคูลก็ได้มั้ง พี่ต๊อกเท่าไหร่สามสิบสี่ นู่นค่ะ คนหลอกพาเรามาอยู่ข้างหลังค่ะ อาร์ตอาร์ต <laughs> วันนี้คุณกุ๊กไปทำงาน เดี๋ยวนางจะรีบกลับมาดูแลเพื่อนนะคะ <laughs> ไปทางไหน ทางนู้นใช่ไหม
เขามะเข้ม by เขางวงช้างขึ้นแปดร้อยเมตร
แปดร้อยเมตร บอกพี่ว่าสองร้อย
ป้ายเขียนแปดร้อยนะ เนียนเลยนะ
หลอกดาว นี่พี่ต๊อกจะมาคูดาวหรือจะมาเพิ่มเนี่ย
พอดูคลิปบอกว่ามันน่าจะไกลกว่านั้นนะ
เออ
เดี๋ยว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 โดนเดี๋ยวโดน
นี่เหนื่อยแล้วเนี่ย
อันนี้ถ้าหน้าฝนน่าจะมีลำธารผ่านอยู่นะ
นี่แหละเป็นน้ำใช่ไหม อาร์ตหลอกเรา อาร์ตบอกว่าสองร้อยเมตร แต่ถ้าเราไม่เดินขึ้นเขาก็จะมีรถรับส่งพาขึ้นไป
ลักษณะทางก็จะเป็นประมาณนี้นะ
สวยยาวหยุดยาวโอ้นี่ไง
โหเป็นทางน้ำเลย
ก้อนหินเยอะเนาะ
ไหลลงมานี่
ถ่ายรูปถ่ายรูป
I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year.
ทางก็จะแบบเดินค่อยๆเดินไปเรื่อยๆนะ เดินไป เดินไป
นี่คือการมาพักผ่อนของเรา นี่ค่ะ จริงๆวันนี้มันมีแดดอยู่นะ แต่ตอนเดินเริ่มครึ้ม แล้วก็อยู่ในป่ายาง อ๋อมันด้านข้าง
ท้องฟ้าข้างบนก็เริ่มครึ้มๆนิดหน่อยครับ ปนแดด
ขึ้นมาเนี่ยชั้นยี่สิบเอ็ดนะคะ สิบหก เออสิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ตรงที่ยืนเนี่ย หยุดแล้วเนี่ย ยังไปไม่ cool down อาร์ตพามา cool down ฟ้อง
เริ่ม เริ่มพังงาพังงาแล้ว
ฟ้องค่ะ อาร์ตพามา cool down
ร่างเขาสดกว่าเราไง
ทางขึ้นสองร้อยแต่ป้ายติดแปดร้อยแล้วก็บอกว่าไม่ได้ชัน
อ่านผิดมั้ง
อืม แล้วก็บอกเนี่ย เดี๋ยวเลี้ยวขวาเนี่ย ไปเทลโคลัมเบียได้ ต่อกับเขามะกอก มะเข้มยังไม่ถึงเลยตอนเนี้ย ชอบใจ
<laughs>
ไม่มีลูกไหนสุกเลย ตะขบค่ะตะขบ ตอนเด็กๆเคยปีนต้นตะขบด้วย นี่ลูกไหนสุก หวานกรอบอร่อยนะคะตะขบ แต่ว่าเขาปลูกนี่ไงต้นต้นสนไล่ยุงอ่ะเรื่องนะ เนี่ยต้นเนี้ยที่ไล่ยุงอ่ะ อาร์ต ต้นสนอะไรที่เขาไล่ยุงอ่ะ เนี่ย สนไล่ยุงอ่ะเรียกอะไรนะ
หลังบ้านนี้เขาคิดตกแต่ง
อืม
มันลงไปอยู่นั่น
เนี่ยเขาว่าแค่สุดข้างบน
สวัสดีค่ะ เพื่อนพามาเดินเลย ค่ะ ไปจนถึงตรงนี้ทันเนาะ
มันไม่ได้หลอกนะตรง
มันคือถึงแล้วใช่ไหม
ตอนนี้คือถึงแล้วแต่จุดที่สวยอยู่ข้างบน
งงจริง
กี่ร้อยเมตรเลยตอนเนี้ยนาฬิกา
ตอนนี้เท่าไหร่เนี่ยห้าร้อยแปดสิบ เห็นแล้วสองร้อยที่ไหน
Google Map ไงสองร้อยนี่เราอ้อมมา เขามีที่พักให้ด้วย มาพักได้เหมือนเป็นโฮมสเตย์ ไม่ใช่
ขึ้นไป
ใช่ครับอันนี้ต้นข้าวนะครับ
อ๋อเหรอ
แต่ได้ไม่เป็น
ต้นข้าวต้นข้าว
ข้าวไม่ใช่ย่าง
อื
เรียนของ
ม
ไม่ค่อยเป็น เข้ามา
ก่อนทางมันแคบจริงๆนะเป็นขับมอเตอร์ไซค์ขึ้นได้
อ๋อ นี่เห็น เห็นบ้านที่เราขึ้นมาข้างล่างตรงนั้น
ใช่
ไหนข้ามเขาลูกนี้เหรอ ข้ามเขาลูกนี้เหรอ
ใช่ใช่ครับนั่นนู่นนู่นซอกซอกเขาที่ที่เราไปอะนะ
ใช่เหรอ
นู่นนะครับระหว่างเขาอ่ะ
อ่า
อันนั้นคือที่เราขึ้นมาตอน ซี ที เอ็ม อ่ะ
เขามะกอก
เขามะกอก เนี่ยเขามะกอกคือยอดเนี้ย
นั่นนี้
ใช่
อาอาชิพี่ต๊อกเขามะกอกอยู่โน่น
โอเค
เขามะกอก ที่เราขึ้นมาช่องเขาแล้วเราขึ้นข้างบน
หรอ
แต่พวกห้าสิบคือผ่านช่องเขามาแล้วก็ไปวิ่งอ้อม
เราขึ้นไปบนนั้นเหรอ
ใช่ โคตรสูงเลยที่มันชันๆอ่ะ
ยอด ยอดกลางนั่นนะคะ อาร์ตบอกว่านั่นแหละยอดเขามะกอก
อืม โอ
เขามะ
ที่เราไปซี
้
ที เอ็ม มา
ใช่
บนสุดนั้นน่ะ และอันนี้คือเขาฟูจิที่พี่ชอบเรียกจากบ้านนะแต่พี่เห็นจากวิวหน้าต่าง
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นอยู่ฝั่งนู้นที่เขากำลังจะเปิดใหม่ตรงนี้ แอลเวล
อันนี้ว่า
สวัสดีครับ
เพื่อนหลอกมา
เฮ้ย
เพื่อนหลอก
มีน้ำแข็งไหมครับวันนี้
น้ำแข็งก็มีอยู่ครับมันก็มีพวกเป๊ปซี่พวกอะไรเงี้ย
เอาโค้กครับ
อ๋อ อ๋อไม่ได้ล่ะอาร์ตไม่เอาน้ำขึ้นมา
แล้วมีอาหารขายไหมครับ
ไม่มีครับ
มีแต่เครื่องดื่มใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม
มีหมูกระทะด้วยนะ
<laughs>
พอมีแต่กระทะให้ยืมแบบเขาจะซื้อหมูกันมาเอง
อ๋อ
วัตถุดิบมาเอง
ครับผม
อ๋อนี่ค่ะก็มีน้ำ น้ำแข็งขายเล็กๆน้อย
เอาอะไร
เอาโค้กสองแก้ว
พวกของแก้ว
แล้วก็น้ำแดงแก้วหนึ่ง
ระยะทางเท่าไหร่
ๆอ๋อ ศูนย์จุดเจ็ดสามเออก็นั่นแหละใกล้เคียงกับแปดร้อยเมตรเขาได้เจ็ดร้อยสามสิบ ความชันร้อยเก้าสิบสี่ อาร์ตบอกพี่ผิดป่ะอาร์ตบอกว่า
ซอสแจ่วอะไร
ไอเกณฑ์ที่ที่อาร์ตเห็นใน จี พี เอส อ่ะไอคำว่าสองร้อยมันคือเกณฑ์มันไม่ใช่ระยะทาง
อาร์ตรู้แล้วเปล่าฟอร์ม เหงื่อหยดอะ
เพราะว่าอะไรป่ะ
แปดร้อยไปนู่นเลย
ถ้าเราบอกว่าเกณฑ์สองร้อยอ่ะเราคงไม่มา <laughs> งานก็เลยบอกว่า ระยะเท่าไหร่สองร้อยทำเนียนๆนะเราก็ไม่ทันได้สังไม่ทันได้ฟังไง
ดูนะ คำว่าสองร้อยนี่คือ นู่นสองร้อยนู่นภูเขา
ไม่มีหลอดนะครับพี่
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรครับ หลอดมันหมดพอดี
ไม่เป็นไร
คือ คือถ้าใคร
เวลาลงนั้นเลยเราลงน้ำไม่ได้
ใครบอกว่าเห็นใน จี พี เอส เนี่ยแล้วมันเขียนว่าสองร้อยเนี่ยมันไม่ใช่ระยะทางนะคะมันคือความชันแต่นางไม่ยอมบอกว่ามันเป็นความชันไง
ขอโทษขอโทษได้ไหมล่ะ ขอโท ษ
อาร์มมันรู้มันแกล้ง
นางก็แบบขำ
ขอโทษขอโทษได้ไหมล่ะ
มันแกล้งเรามันแกล้ง
ๆเพราะว่าเมื่อวานพี่ต๊อกไป
น้ำแดง นะ
ไปมาฮูย่าสามสี่เข้าสิบสามสิบสี่
อาร์มมันรู้มันแกล้ง
คือเมื่อวานบอกว่าวันนี้คงไม่ขึ้นนะเขามาเข้มเดี๋ยวไว้คราวหน้ามาแล้วค่อยมาอืม
ขึ้น <laughs> มาถึงแล้วเนี่ย
เออไม่สูงหรอกพี่นิดเดียวอะไรเงี้ยเออ
หลอดทั้งหมดนะครับ
ตามปกติมันก็ไม่ค่อยสูงมันไม่สูงหรอกค่ะเออ
หลอดทั้งหมด
พอดีแฟนก็ขึ้นมาตอนเย็นมัน
ไหวไหวไหวไหมพี่ต๊อก
ไป ไปนู่นหน่อย
ข้างหน้านั่งเล่นได้เลยครับ
ค่ะลองดู
ทานด้วย
ฉลองค่ะฉลอง ยังไม่ได้อยู่หรอก
อันนี้แบบว่าบริเวณที่ขายน้ำแล้วก็มี กระทะถ้าใครจะทำหมูกระทะคือเอาวัตถุดิบมาเองครับเขามีให้ยืมนะครับ อันนั้นทางขึ้นมาตรงนู้นทางขึ้น แล้วก็นี่เป็นพวก ลานกางเต็นท์ ก็ใหญ่อยู่นะครับ แล้วก็ห้องน้ำ ห้องน้ำอยู่ด้านล่าง โอ้วิวก็สวยอยู่นะ อืม
นี่ค่ะ ข้างบนที่พักบนยอดเขามะเข้ม ไฮ สองร้อย สองร้อย สองร้อย
ขอโทษ ขอโทษได้ไหมล่ะ
เนี่ยไม่ได้
ได้
พี่อะให้แล้วนะ แต่ว่าพี่ต๊อกไม่ให้ อุ้ย ไอเม็ดต้อยติ่งมันแปะใส่พี่อะ เนี่ย แตกดังแปะ นี่ค่ะ วิวสวยมากเลย อุ้ยเมฆสวยมาก แล้วก็บริเวณที่พักเนาะ ไว้กางเต็นท์ กลางคืนก็ ดูดาวด้านหลังค่ะนี่ค่ะ เป็นจุด ที่พักกางเต็นท์แล้วก็ห้องน้ำจะอยู่โซนด้านล่างทางนี้ไปทางนี้ แล้วก็ตรงจุดนู้นเป็นจุด ที่คล้ายๆอ่ะที่ทำการแล้วกันเนาะ ของพี่มะเข้ม พี่ต๊อก ถ่ายพโนอยู่ ลมเย็นค่ะลมเย็น ให้อภัยให้อภัยสองร้อยให้อภัย
คุ้มอยู่คุ้มอยู่ <laughs> โอ้ลมเย็นดีจัง
ดีเด้อ
น้องใส่ให้ใจเย็น
<laughs>
มีคนบอก
บรรยากาศ
ฮัลโหล ตอนนี้เราขึ้นมาถึงจุดค่ายแคมปิ้งนะคะ ของเขามะเข้มละ หรือเขางวงช้างใช่ไหมคะ
ใช่
อ่า ก็ถ้าคนเดินขึ้นมาตั้งหน้าตั้งตาเดินอย่างเดียวก็ประมาณ ห้านาที สิบนาทีเนาะ เดินมาพักเหนื่อยมาเรื่อยๆ เพราะว่าทางช่วงครึ่งไอ้ค่อนแรกมันค่อนข้างชันนิดนึง
เกณฑ์สองร้อย
อ่ะตรงกลางทางตรงกลางเกณฑ์ความสูงสองร้อยนะคะ
<laughs>
ประมาณสองร้อย
สะสม
ระยะทางก็ประมาณเจ็ดร้อยกว่าแปดร้อยเมตรประมาณนี้นะคะ ก็ ขึ้นมาพอเหนื่อยปุ๊บก็ถึงแล้ว
ข้างบนก็มีน้ำมีท่า
ใช่ มีห้องน้ำ แล้วก็ตรงนี้เป็นลานแคมปิ้งนะคะ พี่มะเข้มเขาบอกเขาก็พัฒนามาเป็นที่พักให้ได้ดูรีวิว
วันนี้พอดีเรามาวันธรรมดาเพราะว่า
อืมวันนี้วันจันทร์
วันนี้ลาพักร้อนเพราะเมื่อวานเพิ่งไปวิ่งมาวันนี้ก็เลยลา
หุยาหุยา <laughs> วันนี้ก็เลยแบบอยู่ใกล้ๆบ้านเพื่อน
วันนี้ก็เลยมา
ก็เลย เพื่อนก็เลยพามาคูดาว <laughs> วิวด้านหลังสวยมากค่ะ
ก็โอเคนะ
อืม เนี่ย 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 อ่ะ เนี่ย เนี่ย เดี๋ยวนะคะ นี่ ข้างหลัง
อืม
อื
อยู่ไปนู่น
ม เห็นไปฝั่งนู้นนะคะ แล้วก็ด้านหลังเราหลังกล้องอะนะคะ ก็จะเป็น เขาอะไรนะ เขามะกอกทางนู้น ก็เป็นจุดที่วิ่งโคลัมเบีย Thailand Trail Master ลาซีรีส์
ทางหลัง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยลูกนู้น ลูกนู้นค่ะ อยู่ด้านหลังเอง เพื่อนบอกว่าจะพาไปคงคงไม่ได้ไปหรอกมันไกล <laughs> เมื่อวานเพิ่งวิ่งมาแต่ว่าเดี๋ยวเนี่ยโอ้เหมือนแบบ
อยู่ด้านล่างโอ้วันนี้มีลมเย็น
กลางคืนน่าจะเป็นแบบทะเลถ้าฟ้าใสๆนะฟ้าเปิดทะเลดาวอะไรเงี้ย
ทะเลหมอกนะ
เนี่ย
อืม
แต่ว่ามันก็ทางนู้นเลย ทางนู้นเลยมันเป็นทะเลป่ะ ใช่ไหม
ฝั่งนู้นเนี่ยพวกเขาบังอยู่
เอาทะเลฝั่งนู้นอ๋อ
นี่มันจะเป็นเขามะเข้มใช่ไหมครับ แล้วก็ ซี ที เอ็ม เขางวงช้าง แล้วก็ มันจะเป็นแถวยาวไปถึงเขายายดา
อ๋อ
มันจะเริ่มจากตรงนี้ไปตรงนี้หมด
เป็นเชือก
เพื่อเขายายดา
ตอนนี้ก็เดี๋ยวเรากำลังจะลงไปกันแล้วนะคะ จากเขามะเข้มหรือเขางวงช้าง เดินลงกลับลงไปแล้วก็อาจจะไปหาที่วัดอะไรแถวนี้ เห็นบอกว่ามันมีจุดทางเชื่อม เดินถึงกันได้แต่ว่าเดี๋ยวเราลองขับรถอ้อมไปดูก่อนนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวเอาไว้มีโอกาส ก็อาจจะมา นอนเล่น คืนไหนหนาวหนาว <laughs> หน้าหนาวหน้าอะไรน่าจะสวยแล้วก็อากาศเย็นอยู่
แต่คนน่าจะเยอะอยู่นะ
อ๋อใช่ใช่ถ้าเสาร์อาทิตย์ต้องต้องเหมือนกับมานอนคืนวันศุกร์เนี้ยน่าจะไม่ไม่ค่อยเยอะ แล้วก็ลมเย็นลมเย็นตลอดเลยมันเป็นช่องลมผ่าน สวยค่ะวิวก็สวยดี ก็มาเที่ยวกันได้นะคะ เดี๋ยวลงกันค่ะ
เห็นลงข้างล่าง แล้วนะครับ
กลับลงไป เนี่ยเกณฑ์ความชันสองร้อยเนี่ย
อืม
ฮะเกณฑ์ความชันสองร้อยเป๊ะเลย นี่ไงรถเขานั่นแหละมั้ง
อ๋อ ไปรับ
เออไปรับคนมาเที่ยวเนี่ยนั่งมา
นักท่องเที่ยว
มีมีรถพี่เขาไปรับคนมาเที่ยวค่ะ มากันแล้วนั่งกระบะท้ายกันขึ้นมาไอ้เอาไปแยกกันขึ้นมาเลยเนี่ย <laughs> ไปทับลายเขา
แพลต
บางทีแกก็ให้ลูกชายลงไปรับแขกขึ้นมา
อืม
แขกมาใช่ไหม แขกมาเที่ยว อ๋อ
เวียนหัว
มันเหมือนกับตอนที่เราขับรถ
เปรี้ยง
อ่ะ ไปเลย มันก็สวยของมันอยู่แล้วไป ไปเลย
ระวัง
ไปหาพี่ต๊อกดีกว่า
ระวังลื่นนะเนี่ย นั่นไง
เสียง
ใครรอฟรี
พี่ออสสบายแล้วเนี่ยมีสนามเต็มหลังบ้าน
ใช่
ลืมไป โอ้โหเป็นแบบว่า background background เป็นป่ายาง ลงมาละ สามนาที ประมาณสามนาที เมื่อกี้
ถึงรถแล้ว